ไม่มีปัญหาเลย cushion ก็คือรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าตัวก่อนมากๆแล้วก็ในตัวของ looking และ material ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลย
My dreams come true.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ TT Basketball Shoe Review แล้วนะครับวันนี้เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ Subscribe ก็เยอะแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามหรือว่ารับชมคลิปรีวิวรองเท้าของเราต่อไปแล้วก็ใครที่เป็นผู้ชมใหม่ๆก็กด Subscribe เราด้วยเนาะเพื่อมีกิจกรรมดีๆใหม่ๆมามอบให้ทุกคนเหมือนกิจกรรม 1,500 Subscribe ที่เราได้จัดให้กับผู้ชมเนาะวันนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้าที่เป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้เนาะก็คือตัว Wade 808 3 เนาะตอนนี้มาถึงรุ่นที่ 4 ละเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตัวของตัวเนี้ยมันมี performance เป็นยังไง โดยที่ information หรือว่า รองเท้าตัวเนี้ย ได้ถือกำเนิดมาเนาะก็จากตัวของ D'Angelo Russell เนาะ ได้ทำการใส่ตัวของ Wade 808 3 2 Ultra เนาะในการแข่งขัน Playoff ในปี 2021 โดยที่เขาใส่เนาะก็จะเป็นตัวของสีชมพูแบบนี้แหละ โดยที่ เราเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นรองเท้าอะไร แต่ดันไปฮิตติดกระแสในช่วง 2-3 ปีก่อนทำให้ รองเท้าตัวนี้ได้ถือกำเนิดมาเรื่อยๆ โดย รองเท้ารุ่นนี้ก็จะมีรุ่น Regular กับรุ่น Ultra อาจจะมี V2 มาเป็นข้อหายเนาะในบางรุ่น โดย ตัวนี้ D'Angelo Russell ก็ได้ใส่เนาะมันเป็นรุ่นที่ 4 ละ performance ของตัวนี้จะเป็นยังไง มารับชมได้เลยครับ ในส่วนแรกของการรีวิวนะครับก็จะเป็น traction ของรองเท้าคู่นี้นะครับ โดย traction ของรองเท้าคู่นี้ก็จะมี เป็นลาย multi direction นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลาย herringbone เนาะในส่วนของข้างหน้าเท้า โดยที่ตัวของรองเท้าเนี่ยมีความหนึบที่สูงมากเลย ถึงแม้จะอมฝุ่นก็ตามทั้งใน indoor และ outdoor เลยเนาะมีความหนึบมากๆ แล้วก็ damage เนี่ยมีน้อยมากสำหรับการใส่ outdoor เนาะถือว่าเป็นรองเท้าที่ทนมากๆเลยคู่หนึ่ง โดยที่ตัวของ traction เนี่ยให้ในส่วนของ crossover มาเนาะเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ทำให้ตัวของรองเท้าเนี่ยเหมาะสำหรับการที่ crossover ได้แถมยังมี ตัวข้างนอกเพิ่มมาให้อีก ถือว่ารองเท้าตัวนี้เหมาะกับการ์ดสายบู๊มากๆเลย ใช้ cross ใช้เปลี่ยนทิศทางน่าจะสนุกพอตัวเลย โดย traction ของรองเท้าคู่นี้นะครับผมให้อยู่ที่ 5 เต็ม 5 ครับผม ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนรองรับแรงกระแทกหรือว่า cushion ของรองเท้าคู่นี้นะครับ โดย cushion ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยก็จะเป็น drop in midsole boom เนาะ ซึ่ง Wade 8083 เนี่ย ในช่องเราเนาะรีวิวไปอยู่ 2 ตัวก็คือ wade 8083 ปกติ ตัวข้อ low แบบนี้เนาะแล้วก็ wade 8083 V2 ที่เป็นข้อ High ซึ่งตัวของ wade 8083 เนี่ยจะมีพลาสติกเพจอยู่ตรงนี้เนาะแต่ wade 8084 เนี่ยจะไม่มีพลาสติกเพจอยู่ตรงนี้เลย แต่เขาได้ปรับจูนความหนาเพิ่มขึ้นมาใหม่ ตัวนี้จะมีความหนาขึ้น ในส่วนของหน้าเท้าเนาะแล้วก็ส้นเท้าเท่าเดิม ทำให้ตัวของการงอเนี่ยมันมีสปริงดีด เหมือนกับตัว หน้าเท้าบางแล้วก็ใส่พลาสติกเพจอยู่ข้างหน้าเนาะ ทำให้ตัวนี้มีระบบรองรับแรงกระแทกที่นุ่มขึ้นจากตัว 3 มากๆเลยอันนี้ก็คือพัฒนาการของตัวที่ 4 เนาะ แล้วก็ดีดมากๆเลยในตัวที่ 4 โดยไม่ต้องมีพลาสติกเพจเนาะโดยที่ cushion เนี่ย มันเหมาะสำหรับตัวของ Big Guard Small Guard ได้หมดเลย ถือว่าเป็น cushion ที่ครบเครื่องสำหรับผมเลย โดยที่หน้าเท้าเนี่ยจะเป็นนุ่มเด้ง ส้นเท้าเนี่ยจะออกไปเทไปทางนุ่มเลย ถ้าใครลงหน้าเท้าบ่อยๆ เอ้ยหลังเท้าบ่อยๆ น่าจะชอบเพราะหลังเท้านุ่มมาก แต่หน้าเท้าเนี่ยจะเป็นดีดๆเด้งๆเลย โดยที่ cushion เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่5เต็ม5ครับผม ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking และก็ material ครับเราจะมาดูข้างเท้าด้านนอกกันเลย หน้าเท้าครับ ข้างเท้าด้านใน แล้วก็ส้นเท้าเลยครับ โดยที่ วัสดุส่วนใหญ่เนาะก็จะเป็น textile เนาะเป็นด้ายสานกัน ทั้งหมดเลย แล้วก็มีตัว TPU มาครอบ ตรงข้าง เท้าข้างในเนาะ แล้วก็ตรงหน้าเท้าตรงนี้ นี่คือ TPU มาครอบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น textile ทั้งหมดเลย เราก็จะเห็นได้ว่าวัสดุก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ ตัวของส้นเท้า เป็น หนังสังเคราะห์ โดยที่ก็จะมีความแตกต่างของวัสดุเนาะ เนื่องจากตัวของ รองเท้าเนี่ย มีคอนเซปต์ว่ามันต้องน้ำหนักไม่หนักเกินไป ไม่เบาเกินไป เขาเลยสามารถที่จะ weight วัสดุให้มันมีน้ำหนักที่พอเหมาะได้เนาะ โดยน้ำหนักคู่นี้ก็อยู่ประมาณ 420 โดยประมาณไซส์ 12 US เนาะ ก็จะมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่า Boom cushion มันหนัก โดยดีไซน์เนี่ยผมถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีไซน์ออกมาได้สวยเลย แปลกแหวกแนวดี จากตัว 3 เนาะที่เป็น เวอร์ชั่นปกติเหมือนรองเท้าปกติ ตัว 3 V2 ก็จะเพิ่มเหมือนโคบี้9 Proto เนาะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาสูงๆเลย แล้วก็มาพอเปลี่ยนปีเป็นตัว 4 ปุ๊บ ก็จะมี strap คาด เหมือนตัว 2 เลย ถือว่าตัวเนี้ย ดีไซน์ออกมาได้ดี โดยคะแนน Looking and Material เนี่ยผมให้อยู่ที่ 4 เต็ม 5 ครับผม ในส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ Lockdown แล้วก็ Sizing ครับในส่วนของ Lockdown ก่อนเลย ในตัวของ Lockdown เนี่ย ทาง Li-Ning ครับเขาให้เป็น strap ตัวนี้มาเนาะ เพื่อเพิ่มการรัดตรงกลางเท้าเนาะเพราะว่าวัสดุข้างนอกเนี่ยเป็น textile ไม่ค่อยมี การที่จะ ตอบรับแรงด้านข้างมากเท่าไหร่ เขาก็เลยให้ตัวของ strap เพิ่มขึ้นมาเนาะ เพื่อเสริมการล็อกดาวน์ด้านข้าง ให้มันมีความกระชับมากขึ้น ในส่วนของกลางเท้า แล้วก็ในส่วนของรูร้อยเชือกเนี่ยก็ให้มาปกติเลย ก็จะเป็นรูร้อยเชือกปกติมี pull tab ตรงกลางเท้า ตรงนี้เนาะ pull tab ก็ให้ล็อกดาวน์มาค่อนข้างโอเคเลย ไม่ได้แย่ มากจนเกินไปเนาะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว heel counter เนาะถือว่าแข็งแรงทนทานเลย สามารถรองรับเอ็นร้อยหวายได้ดี heel pad นุ่มมาก ถือว่าป้องกันอาการบาดเจ็บได้ดี แล้วก็ตัวของ torsion เนาะ ก็จะเป็นตัวของ carbon plate ตัวนี้ ซึ่งสามารถ ที่จะป้องกันแรงบิด แรงเฉือนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ในตัวของ sizing เนาะถือว่าเป็นตัวสุดท้ายละของการรีวิว ก็คือตัวนี้สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลย ไม่มีปัญหาเหมือนกับตัว wade 808 3 Ultra ข้อ Low เนาะ จะเหมือนตัว wade 808 3 Ultra ข้อ High V2 นั่นเอง สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยไม่ต้องเผื่อ แล้วก็ตัวของ Lockdown กับ Sizing เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ 5 เต็ม 5 ครับผม มาในส่วนสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับ traction ก็คือหนึบไม่มีปัญหาเลย cushion ก็คือรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าตัวก่อนมากๆแล้วก็ในตัวของ looking และ material ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลย ผมชอบ detail แบบนี้เนาะ มีสายคาด มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุ จากตัวนี้เป็นตัวนี้ ถือว่า continue ต่อเนื่องได้ดี แล้วก็ในส่วนของ lockdown กับ sizing ถือว่าไม่มีปัญหาเลยจากตัว low ตัวก่อนเนาะ เพราะว่าตัว low ตัวก่อนเนี่ย มันจะต้องเผื่อครึ่งเบอร์หรือ1เบอร์เลย เพราะว่ามันบีบมากๆ เพราะว่าตัวของวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย แล้วก็ราคาของรองเท้าคู่นี้เนาะ มันอยู่ที่ประมาณ 3,990 บาทเนาะ สามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปรีวิวรองเท้าบาสดีต่อไปเนาะครับ ใครจะชม พรีวิวคู่นี้เต็มๆ มารับชมได้เลยครับ